กลับกลายเป็นว่าหมวดหมู่ของอเมริกาครับ ความงามเนี่ยขายกันเป็นพันล้านครับทุกคน เห็นไหมฮะ creator นะเนี่ยครับนี่ creator เนี่ยที่เกิดขึ้นจากอเมริกานะครับสินค้ามีประเภทไหนเห็นไหมเออเราก็ลองมานั่งดูแล้วกันนะว่าสินค้าที่อเมริกาเนี่ยนะครับอะไรขายดีนะครับนะ Kalodata ส่องดูสินค้าต่างประเทศนะครับนะอันเนี้ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับนะดูครูยูมาเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยแล้ว จะเห็นว่าครูก็จะพูดถึงเรื่องของโปรแกรมที่ชื่อว่า Kalodata นะครับเราสามารถที่จะดูสินค้าคนที่ขายของเนี่ยนะครับบนโลกออนไลน์บน TikTok นะครับว่าเขาเนี่ยครับมียอดขายเท่าไหร่นะครับมีสินค้าอะไรนะครับแล้วก็ครีเอเตอร์คนไหนนะครับที่เราสามารถที่จะเอามาช่วยเนี่ยในการขายสินค้าได้นะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่เคยใช้นะครับก็ลองสมัครดูนะนะครับแล้วจริงๆเนี่ยผมมีโค้ดส่วนลดที่ชื่อว่า เค อาร์ ยู วาย โอ โอ ด้วยนะครับคุณสามารถที่จะลดนะฮะในการที่จะเข้าใช้ในส่วนที่เป็นข้อมูลที่มันลึกขึ้นนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยนะครับไปดูวิธีการนะเข้าถึงนะครับนะว่าเอ๊ะประเทศต่างๆเนี่ยนะครับเขาขายของบน TikTok เนี่ยนะฮะเขาขายอะไรดีแล้วก็มียอดขายอะไรแล้วก็มีครีเอเตอร์เนี่ยคนไหนบ้างเผื่อว่าใครเนี่ยนะครับนะจะทำการค้าระหว่างประเทศนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเลยนะครับก่อนอื่นนี่นะฮะถ้าเกิดว่าใครไม่เคยเข้าเลยนะเข้ามาที่ kalodata com นะครับหลังจากนั้นคุณก็ลงทะเบียนนะอย่าลืมนะครับสำคัญใส่โค้ดส่วนลด เค อาร์ ยู วาย โอ ด้วยนะครับเบื้องต้นนะครับนะเราจะพาไปดูว่า Kalodata เนี่ยครับก็จะมีเมนูที่เป็นค้นพบถูกไหมครับหมวดหมู่นะครับมีร้านค้าครีเอเตอร์สินค้าขายดีวิดีโอ แล้วก็ไลฟ์สดด้วยนะครับเราเนี่ยนะครับนะอยู่ที่ประเทศไทยอ่านี้ก็คือประเทศไทยก่อนนะนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูของคนไทยก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือจากของไทยก่อนแล้วกันนะครับทีนี้นะครับนะค้นพบอ่ากดที่ค้นพบคุณจะเจออะไรเห็นไหมฮะคุณก็จะเจอว่ามีสินค้าอะไรเนี่ยที่เป็นสินค้ายอดนิยมขายยังไงครับสิบห้าล้านเห็นไหมครับเนี่ยจะเห็นว่าข้อมูลของครีเอเตอร์เนี่ยครับขายไปได้สิบห้าล้านร้านค้ายอดนิยมเนี่ยคือร้านอะไรอันนี้มีบอกหมดนะครับดูหมวดหมู่สินค้าได้ด้วยนี่ผมทวนแล้วกันนะสำหรับของประเทศไทยนะครับอันนี้นะฮะมีหมวดหมู่นะครับนะเนี่ยเห็นไหมหมวดหมู่ความงามและก็ของใช้ส่วนตัวเนี่ยนะครับรายได้อยู่ที่หกร้อยสามสิบหกล้านครับโอ้มันเยอะมากครับทุกคนนะอาหารและเครื่องดื่มนะครับสี่ร้อยกว่าล้านนะครับนะเสื้อผ้าสตรีแล้วก็ชุดชั้นในเนี่ยนะครับสี่ร้อยล้านนะครับนะแล้วก็ตามมาด้วยอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านนะครับสุขภาพนะโทรศัพท์เห็นไหมฮะสกินแคร์นะครับเราจะเห็นว่าความงามเนี่ยนะครับนะของใช้ส่วนตัวเนี่ยอยู่ที่หกร้อยล้านเลยนะครับเนี่ยโอ้โหขายกันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะเราสามารถใช้โปรแกรมหรือว่าตัวเว็บอันเนี้ยนะครับเข้ามาเช็คได้นะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเป็นนักธุรกิจผู้ประกอบการหรือว่าคุณยังไม่ทำธุรกิจแต่ว่าคุณอยากที่จะเริ่มขายของออนไลน์เนี่ยคุณก็สามารถใช้ตัวนี้เข้ามาช่วยได้นะครับ เข้ามาที่ร้านค้าครับเห็นไหมฮะคุณก็จะเห็นว่ามีร้านอะไรขายดีนะครับนะครีเอเตอร์อ่าคนไหนเนี่ยนะครับรายได้เท่าไหร่อันนี้คือผมเนี่ยนะครับสามารถเลือกได้ว่าเนี่ยกี่วันนะอันนี้ผมเลือกเจ็ดวันล่าสุดนะครับไปที่สินค้าครับนี่เห็นไหมเราจะเห็นว่าสินค้าอะไรเนี่ยนะครับขายกันเป็นสิบล้านเลยครับทุกคนนะครับวิดีโอเราสามารถดูได้ด้วยนะว่าวิดีโอของเขาเนี่ยเป็นแบบไหนเห็นไหมครับนะอันนี้นะฮะเราสามารถทดลองใช้ฟรีเนี่ยนะครับนะได้เจ็ดวันนะทุกคนนะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากดูที่ลึกขึ้นนะครับคุณอาจจะลองนะครับนะจ่ายเป็นรายเดือนหรือว่ารายปีก็ได้นะครับถ้าเกิดว่ามันเนี่ยนะฮะช่วยให้สินค้าคุณขายดีขึ้นทำให้บริษัทคุณเนี่ยนะครับนะมียอดขายที่สูงขึ้นนะครับนะอันนี้มันช่วยได้เยอะครับทุกคนนะสามารถดูไลฟ์ได้ด้วยครับว่าใครเนี่ยนะครับนะไลฟ์สดแล้วก็รายได้เท่าไหร่อันนี้ดูได้หมดเลยนะครับอันนี้นะครับนะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเราดูในส่วนของประเทศไทยโอเคไหมต่อไปนะครับผมจะพาไปดูประเทศอื่นๆบ้างนี่นะครับนะอันนี้ฮะมีอเมริกาอินโดนีเซียนะครับมาเลเซียประเทศไทยเวียดนามฟิลิปปินส์และอังกฤษครับคนที่ขายของเนี่ยอยู่บน TikTok นะครับเขาขายกันเนี่ยนะครับนะบนโลกออนไลน์เนี่ยครับได้หลายประเทศครับทุกคนนะเราไปดูอเมริกาก่อนแล้วกันว่าอเมริกาเนี่ยเป็นอย่างไรนะผมคลิกไปที่อเมริกานะครับซึ่งอเมริกาเนี่ยนะครับนะผมลองดูนะนะครับว่าที่การค้นพบของอเมริกาเนี่ยฮะสินค้ายอดนิยมของเขาเนี่ยมันคืออะไรครับทุกคนโอ้โหอันนี้คล้ายๆเครื่องออกกำลังกายหรือเปล่าครับนะฮะอ่านี่นะเราสามารถมาดูได้นะครีเอเตอร์ยอดนิยมนะครับขายอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะสี่สิบเอ็ดล้านนะครับนะอันนี้คือที่อเมริกานะครับดูด้วยว่าหมวดหมู่ของอเมริกาเนี่ยนะครับอะไรที่ขายเยอะสุดกลับกลายเป็นว่าหมวดหมู่ของอเมริกาครับความงามเนี่ยขายกันเป็นพันล้านครับทุกคนเห็นไหมฮะภายในตรงนี้นะครับอันนี้คือเวลานะเราสามารถเลือกได้นะนะครับนะเห็นไหมฮะขายกันเป็นแบบโอ้โหพันล้านเลยครับดูร้านค้าซิร้านค้าอะไรขายดีกันบ้าง เนี่ยแปดสิบล้านนะครับก็จะมีร้านอยู่เยอะเหมือนกันนะครับครีเอเตอร์นะครับนะอ่าเราดูครีเอเตอร์นะเนี่ยครับนี่ครีเอเตอร์เนี่ยที่เกิดขึ้นจากอเมริกานะครับอ่าสินค้ามีประเภทไหนเห็นไหมเออเราก็ลองมานั่งดูแล้วกันนะว่าสินค้าที่อเมริกาเนี่ยนะครับอะไรขายดีนะครับนะอ่าดูเทรนด์ดูวิดีโอนะครับดูไลฟ์ด้วยนะครับนะอันนี้ก็เป็นประเทศอเมริกานะครับทีนี้เรามาดูนะครับอินโดนีเซียนะฮะที่อยู่ใกล้ๆเราบ้างนะครับดูนะว่าอินโดนีเซียเนี่ยนะครับเขาขายอะไรนะผมลองไปดูที่มาดูที่ตรงหมวดหมู่แล้วกันนะครับนะของอินโดนีเซียนะครับความงามและก็ของใช้นะครับอยู่ที่เก้าร้อยแปดสิบเอ็ดล้านครับอ่าดูที่ร้านค้าอ่าก็จะเห็นเห็นไหมฮะร้านค้าของเขาเนี่ยครับอะไรขายดีนะก็สินค้าเรื่องของความงามเครื่องสำอางหรือเปล่านะครับนี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับครีเอเตอร์นะมาดูครีเอเตอร์ฝั่งอินโดนีเซียเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับอ่านี่ก็เดี๋ยวลองดูนะนี่ครับครีเอเตอร์นะครับเขาก็นี่มีผู้ติดตามโอ้โหหกล้านเจ็ดล้านคนครับทุกคนเราอาจจะไปส่องเขาดูก็ได้นะว่าเป็นใครนะครับนะแล้วก็อ่าผมลองไปส่องสักหนึ่งคนแล้วกันอ่าสมมติผมคลิกเข้าไปนะนะครับนี่นะฮะ มีช่องทางการติดต่อด้วยเห็นไหมถ้าคุณเนี่ยนะครับอยากที่จะขายของนะอยู่ที่อินโดนีเซีย คุณอาจจะต้องลองไปนะครับนะติดต่อไปหาเขาก็ได้นะครับนะแล้วก็เอาสินค้าเราเนี่ยไปรีวิวที่ประเทศเขาอะไรเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นลักษณะของการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเกิดขึ้นแล้วนะครับทุกคนนะเดี๋ยววันหลังนะครับผมจะค่อยๆมาเจาะลึกในแต่ละประเทศนะว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะครับให้เราดูนะประเทศไทยไปแล้วนะครับนะเวียดนามดูเวียดนามบ้างนะนะครับเวียดนามอ่ะลองดูนะว่าหมวดหมู่ของเวียดนามอะไรขายดีนะครับยังคงเป็นความงามนะครับนะห้าร้อยล้านนะครับอ่าลองดูซิว่าอ่อฟิลิปปินส์นะครับอ่าลองดูฟิลิปปินส์นะครับก็ใกล้ๆเราสามร้อยกว่าล้านก็ยังเป็นความงามนะครับเราจะเห็นว่าสินค้าความงามเนี่ยค่อนข้างที่จะขายดีนะความงามและของใช้ส่วนตัวเราลองคลิกเข้าไปดูซิว่าฟิลิปปินส์เนี่ยนะฮะเขาเนี่ยนะครับนะขายอะไรนะครับนี่ฮะฟิลิปปินส์เนี่ยขายกันแบบสามร้อยกว่าล้านนะครับนี่เราอาจจะไปดูนะครับว่าเขาเนี่ยนะครับนะมีวิธีการที่นำเสนอสินค้าของเขาเนี่ยอย่างไรผมยกตัวอย่างนะอ่าลองดูนะครับนี่เห็นไหมเขาก็แบบนำเสนอสินค้าของเขานะครับอันนี้ให้ดูนะครับคร่าวๆนะนะฮะ อ่าจริงๆเขาก็ถือถือไปนะครับแต่ก็มีการ แบบสาธิตสินค้าอะไรให้ดูอะไรเงี้ยนะครับคนดูค่อนข้างเยอะนะครับขายไปได้เนี่ยรายได้เนี่ย สี่ห้า ล้านนะครับนี่นะฮะโอ้นี่ เขาทำอะไรครับเนี่ยถูแขนให้ดูเลย <laughs> นะฮะนี่ฮะนี่คือเราสามารถเนี่ยล้างให้ดูด้วยนะครับอ่านี่ก็จะเป็นวิธีการในการนำเสนอสินค้าของเขานะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับนะชอบนะในคลิปนี้นะครับก็คอมเมนต์บอกว่าชอบมากครับกูเดี๋ยวผมจะมาทำเนี่ยสินค้าในแต่ละประเทศเนี่ยให้ดูนะครับนะลองคอมเมนต์ข้างล่างนะว่าเอ้ยชอบนะครับนะในการนำเสนอเอ่อสินค้าในประเทศต่างๆให้ดูนะครับดูที่อังกฤษบ้างนะครับนี่ฮะเราไปดูอังกฤษนะลองดูอังกฤษเนี่ยร้านไหนขายดีนะครับอ่าสิบสองล้านนะครับหมวดหมู่ที่อังกฤษดูซิก็ยังคงเป็นความงามนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากประเทศอังกฤษนะครับนะเขาก็มีความงามเสื้อผ้าสตรีนะครับนะเครื่องสำอางเห็นไหมนะฮะหมวดหมู่ความงามเครื่องสำอางเนี่ยค่อนข้างที่จะขายดีกันทั้งโลกเลย <laughs> บน TikTok นะครับทุกคนนะอ่าลองมาดูนะวิดีโอของเขาเป็นไงบ้างนะครับเรามาดูวิดีโอฝั่งยุโรปบ้างนะว่าเขาเนี่ยนำเสนอประมาณไหนเห็นไหมโอ้โหมาถึงเนี่ยเปิดหน้าขึ้นมาเลยเห็นไหมครับนี่ฮะ อ่าอันนี้ก็คือเขาก็จะแบบเป็นการนำเสนอนะครับก็แต่ละโซนนะเอเชียก็ลักษณะหนึ่งนะครับนะของยุโรปก็อีกแบบหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการในการที่เราจะทำคอนเทนต์เพื่อที่จะให้คนเนี่ยเข้าถึงเนี่ยคุณก็อาจจะต้องมานั่งส่องดูนะว่าเอ้ยคลิปไหนเนี่ยที่มีคนเนี่ยนะครับนะเข้าถึงเยอะๆแล้วก็ยอดขายเนี่ยสูงๆหรือว่ารายได้ดีๆนะครับหรือว่าครีเอเตอร์คนไหนเนี่ยนะครับนะเขาเนี่ยนะครับผู้ติดตามเยอะๆเนี่ยเขามีวิธีการเนี่ยในการทำคอนเทนต์ยังไงหรือแม้กระทั่งเนี่ยการไลฟ์สดอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมข้อมูลในการไลฟ์สดของเขาเนี่ยเขาไลฟ์กันเป็นชั่วโมงนะครับอันนี้คืออังกฤษนะครับนะเนี่ยครับเขาขายเสื้อผ้า เห็นไหมฮะขายเสื้อผ้ารายได้หนึ่งล้านบาทอะไรเงี้ยนะอะไรเนี่ยฮะกางเกงยีนอะไรเงี้ยนะครับนะก็คล้ายๆกับบ้านเราเนี่ยครับจริงๆนะเห็นไหมอันนี้ก็เป็นแนวทางหรือว่าไอเดียนะครับผมย้ำอีกครั้งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากที่จะลองใช้คุณลองทดลองใช้ดูก่อนแต่ว่าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับคิดว่าธุรกิจของคุณเนี่ยนะครับนะมีมูลค่าเนี่ยมหาศาลมากและมีความจำเป็นเนี่ยต้องเข้าถึง Data หรือว่าข้อมูลต่างๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็น Creator หรือว่าข้อมูลการขายสินค้านะครับรายได้ต่างๆของแต่ละประเทศนะครับผมแนะนำเลยครับว่าคุณลองสมัครนะครับนะแบบรายเดือนหรือว่าก็รายปีเนี่ยนะครับมันคุ้มค่าจริงๆในการเข้าถึงข้อมูลนะคุณยังได้พรีเซนเตอร์ที่เป็นครีเอเตอร์เนี่ยนะครับนะตรงกับสินค้าของคุณด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับนะก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ผมครูยูลาไปเพียงแค่นี้ครับเจอกันในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้กดติดตามครูยูดูแล YouTube ไว้ และกดกระดิ่งแบบทั้งหมดเพื่อแจ้งเตือนความรู้ดีๆก่อนใคร